งาดำ อร่อยไหมครับงาดำ กินข้าวกันอร่อยอร่อยเลย วันนี้กินข้าวกับปลาทูน่าในเนื้อไก่นะครับ อร่อยเลย กินคนเดียวไม่มีเพื่อนกิน เพื่อนเขานอน <laughs> นมสดนอน งาดำก็กิน งาดำกิน นมสดก็นอน อร่อย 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 อร่อยจริงๆเลย งำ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  ตื่นมาแล้วเหรอ ตื่นมาแล้วเหรอ นมสดตื่นมาแล้วเหรอ นมสดจะมากินกับพี่เหรอ ฮะ นมสดจะมากินข้าวกับพี่เหรอ พี่เขากินจะหมดแล้ว พี่เขากินจะหมดแล้ว เหลือน้อยเดียว เดี๋ยวรอกินรอบใหม่นะจ๊ะ รอบนี้รอบนิดๆหน่อยๆ อันนี้กินรอบที่สอง รอบแรกกินไปแล้วตั้งแต่7 โมง อันนี้ตอนนี้ก็10 โมงกว่า เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็ค่อยกิน งำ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 อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยอร่อยอร่อยเลย กินเกลี้ยงเลย เอ้ย นมสดบ่ได้กินหลายซ้ำ งาดำกินจนหมด งาดำกินจนหมดแล้ว นะ เอ้ย ยิ่งกินก็ยิ่งตัวใหญ่ คันแข้วเด้ เออนะ อันนี้ก็หลองกะแหลง ใหญ่บ่ทันเขาหรอกกินน้อย คาแต่ไปเลาะอยู่ คาแต่ไปเลาะอยู่ กินบ่ทันหมู่หมดแล้ว หมดจ้อย หมดจ้อย ฮ่าฮ่าฮ่า กินไม่ทันพี่งาดำติล่ะเอ้ย ไปไสมาล่ะเมื่อกี้จั่งบ่มากินพร้อมเขา ฮะ ไปไสมา ไปไหนมาทำไมไม่กินพร้อมเขาตั้งแต่แรก เนาะแม่นบ่งาดำว้ายแม่นบ่งาดำแซ่บบ่แซ่บไหมแซ่บไหมแซ่บไหมครับอุ้ยเบิ่งแต่ท่าก็รู้แล้วว่าแซ่บแรงเลียปากเลียคางแม่นบ่งาดำว้าว้าพู้นน่ะพู้นน่ะกินเสร็จแล้วก็ซิดขน กินเสร็จแล้วก็ซิดขนซิดขน เดี๋ยวค่อยกินรอบใหม่นะจ๊ะนมสด นมสดเดี๋ยวค่อยกินรอบใหม่นะจ๊ะ ว้าวแมวหิวข้าวแมวหิวข้าวเอาข้าวให้แมวกิน เอาข้าวให้แมวกิน นมสด นมสด เดี๋ยวค่อยกินรอบใหม่ รอบนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน นมสดหันมา เร็ว นมสดหันมาก่อน นมสดหันมาก่อน นมสด นมสด บ่สนใจเลย เครียด บ่สนใจเลยพุ้นนะ บ่สนใจเลย เครียดแฮงพุ้นนะ บ่สนใจเลย เครียดแฮง ว้าย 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 <laughs> คลิปนี้ก็เอาความน่ารักมาฝากทุกคนครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม